สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมา simulate ให้ดูความแตกต่างของไดโอดทั้งสองชนิด ระหว่างซิลิคอนไดโอดแบบซิลิคอนกับไดโอดแบบเจอร์มาเนียมนะครับว่าทั้งสองมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นไดโอดแบบซิลิคอนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไดโอดแบบเจอร์มาเนียม อันดับแรกแอดมินก็จะ simulate ให้ดูตัวนี้ก่อน จะ simulate ให้ดูตัวที่เป็นแบบซิลิคอนก่อนว่าสัญญาณจะเป็นแบบไหนอย่างไร ซึ่งแอดมินก็จะต่อเป็นแบบ Half Bridge Rectifier นะครับ เป็นวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่น ก็จะมีก็จะประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายไดโอด แล้วก็โหลดซึ่งเป็นค่าความต้านทาน หนึ่งร้อยยี่สิบ โอห์ม แล้วก็มิเตอร์วัดแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด ส่วนแหล่งจ่ายตรงนี้แอดมินก็เซตไว้น้อยๆนะครับที่ ห้า โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ อันดับแรกนะครับแอดมินก็จะลอง simulate แล้วก็ดูสัญญาณ ดูสัญญาณ output ตรงนี้ ก็เห็นว่าวงจรเรียงกระแสแบบครึ่งคลื่นนะครับ ไดโอดก็จะนำกระแสแบบซีกเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับแอดมินจะลองใส่ Input เข้าไป Input ก็จะเป็น sine wave แบบเต็มคลื่นนะครับ เป็นสีเขียว แต่หลังจากผ่านไดโอดไปแล้วก็กระแสก็จะไหลผ่านได้เพียงแค่ครึ่งคลื่นนะครับ ส่วนตัวที่แอดมินอยากให้ดูก็คือตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของไดโอด แอดมินจะใส่สัญญาณเข้าไป ซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าไดโอดแบบซิลิคอนนะครับ ก็จะมีแรงดันที่ตกคร่อมตัวไดโอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ถึง ศูนย์จุดเก้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เขาก็แสดงผลออกมาประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มิลลิโวลต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปดเก้า นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Input สีเขียว ส่วนสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงดันทางด้าน Output ซึ่งณตรงนี้นะครับ เราก็เห็นว่าสัญญาณค่ายอดของ Input กับ Output ไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากว่า Input มีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์ ส่วนแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ด แปดเก้า โวลต์ นะครับ หรือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มิลลิโวลต์ เพราะฉะนั้น ค่ายอด นะครับ สี ฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าสูงสุดอยู่ที่ สี่จุด สองหนึ่ง ส่วนตัวถัดไปนะครับ แอดมินก็จะ simulate ตัวนี้ให้ดูนะครับ แบบเจอร์มาเนียมนะครับ สำหรับสัญญาณตรงนี้นะครับ สัญญาณเส้นสีฟ้าตรงนี้ก็จะเป็น Input ซึ่งก็จะมาจากแหล่งจ่าย แล้วก็เป็นสัญญาณ sine wave ที่มีค่ายอดเท่ากับ ห้า โวลต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ หลังจากนั้นแอดมินก็จะให้ดู Output ซึ่ง Output ก็จะเหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็คือ สัญญาณ Output จะเหลือเพียงแค่ครึ่งคลื่นนะครับ เพราะว่าเป็นวงจรแบบ Half Wave ก็จะมีแรงดันที่ส่งไปทางด้าน Output นะครับ ที่ผ่านไปทางด้าน Output เหลือเพียงแค่ครึ่งคลื่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด ซึ่งเป็นหัวใจของ ไดโอด ของทั้งสองชนิดนะครับ แอดมินก็จะให้ดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ แบบเจอร์มาเนียมนะครับ เราก็จะเห็นว่าแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก โวลต์นะครับ หรือ สามร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าแรง แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบเจอร์มาเนียมนี้นะครับ ก็จะมีแรงดันที่ตกคร่อมน้อยกว่าไดโอดแบบซิลิคอน ซึ่งไดโอดแบบซิลิคอนเมื่อสักครู่เราก็เห็นว่ามีแรงดันตกคร่อมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด หรือประมาณเกือบ ศูนย์จุดแปด นะครับ แต่ตัวนี้มีค่าแค่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่าง เส้นนี้นะครับก็คือแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด สามหก หรือเท่ากับค่านี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ค่ายอดของ Input ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า โวลต์ ส่วนค่ายอดของทางด้าน Output ตรงนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ Input ลบด้วยแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด ก็คือ ห้า โวลต์ ลบด้วย ศูนย์จุด สามหก ซึ่ง แรงดันที่ค่ายอดตรงนี้ก็จะเหลือที่ สี่จุด หกสี่ โวลต์นะครับ ส่วนลำดับถัดไปแอดมินก็จะ ลองซิมจะ simulate ให้ดู เพื่อทำการเปรียบเทียบระหว่างแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดทั้งสองกับแรงดันทางด้าน output นะครับ ก็คือแอดมินก็จะ simulate นะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ตรงนี้แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดตัวนี้ แล้วก็ โทษก็คือ มอนิเตอร์ตัวนี้แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดตัวนี้ นะครับ แล้วก็มอนิเตอร์แรงดันทางด้าน output ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดทั้งสองนะครับ สีแดงก็จะเป็นแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบเจอร์มาเนียม ส่วนสีส้มนี้ก็จะเป็นแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบ โทษนะครับ สีแดงตรงนี้ก็จะเป็นแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบซิลิคอน ส่วนสีส้มตรงนี้ก็จะเป็นแรงดันที่ตกคร่อมแบบเจอร์มาเนียมนะครับ ก็คือทั้งสองจะมีความแตกต่างกัน ซึ่ง แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบซิลิคอนก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามหก โวลต์นะครับ หรือ สามร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์ ส่วนแรงดันที่ตกคร่อมไดโอดแบบเจอร์มาเนียมก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า มิลลิโวลต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด มิลลิโวลต์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แรงดันทางด้าน output ก็เช่นกันก็จะเห็นว่า ค่ายอดของลูกคลื่นก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือถ้าเป็นของแบบอันนี้นะครับ แบบเจอร์มาเนียมสีเขียวนี่ ก็จะมีค่ายอดที่สูงกว่า เนื่องจากว่ามีแรงดันตกคร่อมตัวไดโอดน้อยกว่า ส่วน แบบซิลิคอน ก็จะมีค่ายอดน้อยกว่า เนื่องจากมีแรงดันตกคร่อมไดโอดมากกว่า ก็คือ output ก็จะเท่ากับ input ลบด้วยแรงดันตกคร่อมไดโอด โอเคครับ อันนี้ก็นะเป็นทฤษฎีพื้นฐานของไดโอดทั้งสองประเภทนะครับ แบบซิลิคอนและก็เจอร์มาเนียมนะครับ ซึ่งแอดมินก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจสำหรับท่านที่กำลังศึกษาพื้นฐานเกี่ยวกับไดโอดนะครับ ว่าทั้งสองไดโอดทั้งสองมีความ เหมือนหรือแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ